สวัสดีครับอาร์ตออนทัวร์ วันนี้เรา จะมาดูบรรยากาศ วันนี้ที่ราชมังคลาครับผม ด้านหลังครับผม วันนี้จะมีคอนเสิร์ตครับผมคนพลุกพล่านเลยครับผม กำลังพลุกพล่านกำลังเดิน มาคอนเสิร์ตมาเกาหลีครับ คนมารถติดครับผมวุ่นวายไปหมดครับ วันนี้อยู่หลังลาน ราชมังคลา ถ้าวันไหนมีคอนเสิร์ตมีงานก็จะอย่างเงี้ยครับผม วุ่นวาย รถติด เดี๋ยวอีกหน่อยเขาก็จะทำถนนนะครับผม นี่ครับผม ขณะเขาก็จะทำถนนแล้ว รถติดมหันต์เลยครับผมทีนี้ ทำถนน ขนาดยังไม่ทำก็ประมาณนี้ครับผม ถ้าทำจะขนาดไหนครับ ขยับทีละนิดทีละนิดหรือบางทีไม่ขยับเลยเป็นชั่วโมงครับกว่าจะหลุดพ้น โอเคครับ ก็ยังว่านะก็จะทำให้แบบสะดวก สบายขึ้นกว่า ถ้าทำเสร็จแล้วนะ ก็ มันจะลำบาก ตอนที่ช่วงเราเขาทำเนี่ย ไม่ได้ว่าอะไรผมนี่ครับผม ก็กำลังแห่ไปดูคอนเสิร์ตแล้วผมโอ้ นี่ครับผม นี่ก็พวกวัยรุ่นทั้งนั้นเลยครับผม วัยรุ่นเกาหลีครับผม หัวโปกหัวแดงครับผม ไปดูเกาหลีนะผม โอ้คนเยอะคนเยอะ นะครับ แต่วัยรุ่นทั้งนั้นเลยช่วงนี้ช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมพอดีครับผมเด็กๆเลยเยอะ วัยรุ่นเลยเลยเยอะมาก ตรงหน้าเซเว่นนะผมนี่คนยืนรอเพียบเลยครับ กำลังยืนรอ ถ้าตอนช่วงที่เขาเลิกงานเลิกนะผมโอ้มืดฟ้ามัวดินแล้วผมตรงนี้ไม่มีที่ยืนแล้วผม แต่ยังไม่เท่ากับคอนเสิร์ตพี่ตูนนะผมพี่ตูนคือ ตูนเยอะกว่านี้ อันนี้ยังเป็น ของเกาหลีมันเลยอยู่ นี่นะพวกลูก เก๊กลูกจีนทั้งนั้นผมพวก มาชม คอนเสิร์ต ครับดูบรรยากาศครับ บรรยากาศรอบๆ คนเยอะครับผมเยอะ บรรยากาศทางเข้าครับ กำลังเดินครับ คนเยอะมากเลย กำลังทยอยทยอยกัน ทยอยทยอยทยอยกันไปครับ เดินแถวสายครับ ราชมังครับ เยอะ คนกำลัง เดินด้านโน้น ก็ กำลังวุ่นนะ นี่ครับราชมังครับผมราชมัง อืม คนกำลังเดินเดินก็โน่น คนจับจองที่กันนะผม จับจองจองที่กัน ไปเข้ามาคนไปก็ไปคนมาก็มาครับผม บรรยากาศครับผมรถติดครับผม พวกข้างกาดาราเกาหลีกันตอนนั้นนะ กำลังเดินกำลังไปกำลังมา ดีดี ติดติด บรรยากาศ มีแต่พวกวัยรุ่นทั้งนั้นครับผม เพราะว่าเป็นช่วงปิดเทอม ช่วงปิดเทอมพอดีเลย ปิดเทอมแล้วก็วันวันเสาร์ด้วยครับผม ว่ามันจะมีพวกวัยรุ่นมา โอ้ยมอไซค์นี่เพียบเลยครับผม มอไซค์ที่เขามารับมาส่ง ดูคนเดินนะคนเดิน โอ้คนเยอะมาก ทางเข้า คนกำลัง ไปไปคนมาก็มาครับผม ไม่รู้เขาไป ดูคอนเสิร์ตหรือว่าเดินเล่นนะ ก็ติดมากเลยครับผม คนกำลังเดินมาครับ วัยรุ่นกำลัง แห่กันไปครับผม ติดครับติดรถติด คนที่ยังไม่เคยมาก็ มาครับผม สักครั้งหนึ่งครับ ไม่รู้ว่าบัตรเท่าไหร่ไม่รู้ เรามาเติมพลังครับผมเติมพลัง เติมแรงครับ เติมแรงไว้ เดินก็เดินครับผมเดิน กำลังลังไหลกันไปครับ กำลังทยอยทยอยกันไปครับโอ้ มีแต่พวกเกาหลีนะ มีแต่หน้าตีตีนะ หน้าตีตี นะ หน้าตีตีนะมาดู ดูหน้าตาแล้วมีแต่พวก ตีตีนะ นี่หน้าตีตีนะมาทางมาดู กำลังทยอยกันมา ทางแขกเข้ามาแล้ว โอ้แขกก็ไปดูเกาหลีแล้ว ทยอยกันไปดู พวกตีตี คนเยอะครับทยอยกันไปครับ โอ้หัวแดงก็มีครับผมหัวแดงหัวขาวมีหมดแล้วผม แต่ทยอยครับผมทยอยไป คนกำลังแห่ไปครับ รถติดก็ติดครับผมติดก็ติดครับผมติดติดติดเลย โอ้คนทยอยเยอะครับผมคนเยอะคนเยอะคนเยอะ คนเยอะ คนเดินเป็นสายแล้วโอ้คอนเสิร์ตคนเยอะจริงๆรถติดเป็นชั่วโมงแล้วครับผมเนี่ยออกมาตั้งแต่สี่โมง หน่อยๆก็ เนี่ยครับผมติดมาเลย ยอยทยอยครับผมคนเยอะคนเยอะ โอ้ใกล้ถึง ใกล้จะถึงประตูทางเข้าแล้วผมคนจะเยอะขนาดไหนคอยดูครับผม อยากรู้ว่าคนเยอะขนาดไหน โอ้คนทยอยครับผมเดินเป็นสายแล้วครับผมรถติดยังกับ ยังกับรถติดเลยผมคนติดก็เหมือนรถติดเลยครับผมเนี่ย คนติดเหมือนกันครับผม ไม่ว่าจะว่าแต่รถเลยครับผม คนก็ติดครับผมเนี่ย โอ้ย คนก็ติดครับ ติดรถก็ไปไม่ได้คนก็ไปไม่ได้ครับผม นี่มอไซค์ก็รถติดครับผมมอไซค์ก็ติดมอไซค์ครับผม โอ้คนเยอะจริงๆคนคนคน โอ้ย อะไรจะขนาดนั้นข้างผมดาราเกาหลีครับผม ดาราเกาหลีไม่รู้ใครครับผม อันนี้พวกวัยรุ่นเขาจะรู้ดีครับผม ที่ ราชมังครับผมตอนนี้หน้าประตูราชมังครับผม นี่ครับ โอ้ โห มีทั้งขาย ของที่ระลึกหรือว่าโปสเตอร์หรืออะไรเนี่ยภาพเกาหลีครับผมเนี่ยครับผม เขาทยอยทยอยครับผม คนเยอะมากเลยครับคนไปก็ไปคนมาก็มาครับผม นี่ครับผม ดูบรรยากาศ โอ้คนเยอะครับผมคนเยอะ จราจรติดขัดครับผมจราจรติดขัด โอ้คนโบกเขาโบกครับผม ไอ้คนอะไรวะ เออครับผม บรรยากาศทางเข้าครับผมบรรยากาศทางเข้า อืมโอเคครับคนเยอะคนเยอะ อ่า โอเคครับอาร์ตอันทัวร์ก็จะขอ จบคลิปไปเพียงแค่นี้ครับผมอ่าพ้นทางประตูแล้วครับสวัสดีครับผม